รณชัยดึงช้าแล้วครับ รณชัยพาจี้เข้าไป ออกด้านขวาครับขึ้นไม่ได้ อาจูว่า เลี้ยงตัดเข้าในเองอาจูว่าออกไปซ้ายสุดครับปิยชาติกลับมาอาจูว่า <laughs> ยังเล่นไม่มีใครมาช่วยนะครับพลิกไม่ได้กระชากถึงเส้นหลังเปิดมา ขึ้นโหม่งลูกนี้ย้อนหลังครับครับแปลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นนำมาแล้วครับ1-0จากรณชัยรังสีโย
โอ้โหก็เป็นประตูแรกอย่างเป็นทางการในสีเสื้อของมังกรไฟครับ บีซี เทโรศาสนะสำหรับรณชัยลังซีโยแม่ดูเหมือนว่าการประกบตัวของแนวรับของ ทีทีเอ็ม นั้นจะทำได้ไม่ดีครับดูครับจังหวะที่อาชีวะนะครับเปิดเข้ามาลูกนี้เนี่ยดูครับ รณชัยนั้นยืนอยู่โล่งๆนะครับแล้วก็ลูกนี้เนี่ยมาเข้าทางของไพฑูรย์ดีนิดเดียวครับโล่งๆเลยซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ 1-0 ทีมเยือนนั้นออกนำไปก่อนแล้วตั้งแต่ต้นเกม
ไปพลาดนะครับโดยเฉพาะคนที่ประกบไพฑูรย์นะครับนี่ครับคืออาจจะเม่อมองแต่ลูกฟุตบอลนะครับแต่ต้องชมไพฑูรย์นี่เอาชัวร์ครับเน้นแปะคือหลังแล้วรณชัยได้ยิงง่ายๆเลย
1-0 ครับ อยู่เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ครับไม่ค่อยได้ลงนะครับทางด้านของรณชัยลังซีโย
ครับ
ต้องตั้งสมาธิใหม่ครับสำหรับเจ้าบ้าน โดนก่อนเนี่ย ต้องเล่นกลับคืนมาได้ครับ15 นาทีแล้วนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรก
โอ้โห จะพลิกไปครับโดนหวดไพฑูรย์ ที่เป็นคนคือหลังให้เลยนะครับให้รณชัยทำประตูได้
ครับจังหวะที่ไพฑูรย์จะพลิกไปเนี่ยออสเซียมนิซิมเนี่ยไปขวางนะครับ ออสเซียมนิซิมเป็นคนไทยนะครับออสเซียม ลูกครึ่งตุรกีนะครับออสเซียม
ได้ฟรีคิกครับ เริ่มมานี่มีโอกาสบุกพอกันนะครับแต่ความเด็ดขาดที่ทีมเยือนมีมากกว่าเล่นสั้นๆให้มาเปิดยัดเข้ามาแล้วแปลูกนี้โอ้โหเซตให้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่ง โอ้โหได้ประตูที่2ครับโอ้โหได้เร็วมากครับ
โอ้เป็นผู้เล่นหมายเลข 25 ครับด้านของไอเกเร่ครับแม่แล้วดูท่าดีใจแม่เสียประตูง่ายๆ2ประตูครับ ทีทีเอ็ม พิจิตรโอ้โหนี่ครับ ดูจังหวะที่รีซอร์แตะลูกนี้ให้กับเพียชาติแล้วยิงกดเข้าไปลูกนี้เนี่ยชุลมุนหน้าประตูแม่ วันยูยอนจับบอลแล้วหลุดมือครับแล้วลูกนี้แม่ยิงเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยครับ 2-0 โอ้โหเสียประตูง่ายๆ2ประตูครับ ทีทีเอ็ม พิจิตร
นี่ครับเล่นลูกสูตรนะครับ แล้วตัวตามประกบนี่ไม่มีแล้วเปิดนี่เปิดยัดมาด้วยนะครับจังหวะแรกนี่แปรไปติดผู้รักษาประตูแต่ซ้ำในจ่อเหลือเกินครับ
วินัยในเกมรับของ ทีทีเอ็ม เนี่ย เริ่มมีปัญหานะครับการประกบตัวมักตัวระยะ กระชั้นชิดหนึ่งทำได้ไม่ดีครับ วันยูยอนครับโดนไปแล้ว2ประตูครับเกมนี้
โอ้โหแต่ละลูกที่เสียนี่ก็หมดสิทธิ์จริงๆนะครับจ่อๆทั้งนั้น โอ้โหเสียเร็วมากครับ มิก้าครับธีรเทพครับเป็นกำแพง นรงวางมาเสาแรกโอ้ครับสกิดเอาแล้วไล่ขึ้นมาแล้วครับ ทีทีเอ็ม พิจิตรครับโอ้โห สกิดเปลี่ยนทางครับตอนนี้ไล่ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหเป็นทางด้านของ แมงจินโฮนะครับที่เติมขึ้นมายิงลูกนี้ครับดูครับปั่นโค้งเข้าไปเนี่ยแล้วดูครับปฏิกิริยาของธนงศักดิ์เฉียดนิดเดียวครับเรียบร้อยเลยครับ1-2เอาแล้วครับเกมกลับมาสนุกอีกครั้งครับ
ครับ
โอ้โหพวกเขาโดนนำไปก่อน 2-0 แต่ว่าสู้ไม่ถอยเหมือนกัน
เซ็นเตอร์นะครับขึ้นอ้าวหลุดมาแล้วครับ ด้านขวามีพื้นที่ด้วยคิมจุนโฮให้มาลูกนี้แล้วเดียวกับผู้รักษาประตูโดนลวกลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษแต่ที่สำคัญครับที่สำคัญว่าใบอะไรโอ้ใบเหลืองรอดตัวไปครับทางธนงศักดิ์พันพิพัฒน์
โอ้โหมันมากครับเกมนี้สกอร์ BC กับ 2-0 ครับแล้วไล่มา 1-2 เนี่ยดูเหมือน ทีทีเอ็ม เจ้าบ้านเนี่ยกลับมาสู่เกมอีกครั้งแล้วลูกนี้ได้ลูกโทษที่จุดโทษครับจากการออกไปตัดของธนงศักดิ์พันพิพัฒน์
โอ้โหนี่ครับเปิดมานะครับแล้วหลุดหมดเลยตัวประกบตามไม่ทันครับ แล้วแตะไปนี่มานี่โอ้โหก็รวบโดนเต็มๆครับคือไม่โดนบอลเลยแม้ว่าเจตนาที่จะไม่พยายามรวบนะครับแต่ว่าตัวเนี่ยถลายมาโดน
ผู้ตัดสินมองว่าเป็นเจตนาที่จะออกมา เซฟบอลครับแต่ว่าไปตัดขาของไกกิติอิลูเทนซึ่งจะเป็นจังหวะที่ยิงประตูได้นะครับ
ครับ ครับ คือถ้าผู้ตัดสินมองว่าเจตนาทำฟาวล์ชัดเจนลูกนี้ professional foul นะครับใบแดงสถานเดียว
แหมมาลุ้นกันครับ จะเป็นสกอร์ 2-2 หรือเปล่าครับจุดโทษของ ทีทีเอ็ม พิจิตร
โอ้โหแล้วคนเอาบอลไปตั้งณรงค์จันทร์เสวกนะครับ ลูกตั้งเตะลูก set piece นี่เขายิงตลอดรวมถึงลูกโทษด้วย
เหลืองด้วยนะครับทางด้านของธนงศักดิ์พันพิพัฒน์
ถือว่าโชคดีนะครับโอ้โห
จังหวะนี้นี่เป็นแดงได้เลยนะครับเป็น
ครับ
professional foul ผู้ตัดสินเกมนี้ครับถนอมบริคุต
วันนี้เกมสนุกนะครับ ณรงค์ครับ ดวลกับธนงศักดิ์ ณรงค์ลูกนี้เอาเซฟได้ครับโอ้โหไม่ได้ครับประตูที่เสมอต้องชมธนงศักดิ์พันพิพัฒน์นะครับแก้ตัวได้ทำเสียจุดโทษแต่ว่าเซฟให้ได้ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเกือบที่จะ ทำให้ทีมถูกตีเสมอนะครับแต่ว่าก็มาแก้ตัวได้ในจังหวะที่เซฟจุดโทษลูกนี้ครับมา สุดยอดครับเกมคู่นี้เล่นกันสนุกจริงๆครับ
ครับ คือยิงไม่ไกลผู้รักษาประตูนะครับแล้วธนงศักดิ์นี่ไปถูกทางและสปริงไปไกลด้วยครับ
ก็เป็นข้างถนัดของธนงศักดิ์พันพิพัฒน์นะครับ
กอบเดชครับเปิดมาลูกเตะมุมได้มงเข้ามาลูกนี้ครับก็ได้เองโอ้โห มาเป็นชุดครับงานเข้าเยอะเลยครับธนงศักดิ์วันนี้
เป็นไกกิตินะครับที่โขกลูกนี้แต่ว่าคนนี้ครับ super save ปัดออกไปได้นะครับแม่บทนะครับทีเอ็มพิจิตร
โอ้โหนี่ครับกอบเดชเปิดเตะมุมมาเสาสองนะครับแล้วเทคคนเดียวเลยครับไม่มีใครขึ้นเบียดเลย
สองจังหวะซ้อนๆนะครับ ธนงศักดิ์พันวิทัศน์
เปิดมาอีกแล้วได้หม่งอีกแล้วครับโอ้โหลูกนี้เกือบไปครับไรกิติ โอ้โหตอนนี้บีซีเทโรต้องบอกว่าระส่ำนะครับโดยเฉพาะกองหลัง โดนเหลืองครับแม่คือพยายามจะไปฟ้องว่าลูกนี้ไปโดนไกรกิติออกหลังนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุม
เป็นธีรเทพหรือเปล่าครับที่โดนเหลืองเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง
ครับ